แล้วกันบ่ได้กินซ้ำบาด
ไป
จำสิกินปลูกอันจะกีอยากแกงออกมันก็
มันบ่ขาดนะ
มื้อหนึงนะจึง
พันมันหอบ
ปอกมื้อหนึงนะมื้ออื่นจึงแกง
เองเด้อ
บ่ซื้อมาดอกว่ะ
บ่ซื้อหรอกเอา ซื้อมาไงมันบอกได้นี่ตัวจะบอกเนาะ
เอาครั้งแรกเนาะ ครั้งที่สองก็สิง่ายกว่านี้ไปจัก
ก้านมันก้านมันนี่นะผ่าลง
แล้วกัน คนบ่เคยกินพี่น้องเอ้ย
พันลงพันคือพันไม้นี่พันตุบๆลงไปก่อน
เนี่ย เพราะว่าบ่ได้กินแล้ว
รุ่นพ่อมาบอกยังบ่ได้วะ ถ้าพ่อบอกยันถิ่มเลยนะแบบว่าบ่ได้กินเลยนะ
ไม่กินนี้
ตาก็พอดีทำกันกับดาวหรือวะ
เออ
ไม่กินนี้
แล้วว่าให้ลูกเมียแกะเนาะโอ้ยย่านอยู่นี่แหล้วบ่ได้กินดอก
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อ่ะบ่มุมมือพ่อคือกัน
ไม่กล้าไม่นะ
เอาแล้วกันบัดซื้อมาแล้วกินบ่เป็นบัด
เราไม่มีเกิดแล้ว
มา เมียก็แก้บ่เป็นผัวก็แก้บ่เป็นบาดเอาบ่ได้กินซ้ำ
แกงคือได้
ครั้งแรกว่าครั้งแรกในชีวิตบ่
มันเคยกินเต่า
หาแนวมาห้องบ่ว่าแซน
มันเคยกินเต่าใหญ่เนาะ
เต่าใหญ่บาดใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีพี่น้องเอ้ย เอาสบายดีเด้อป้าดูสบายดี FC เพิ่นสุขุทุกคนเนาะ พบพ้อกัน
เนี่ยบัด
โอเคคือไม่นะครับ
กับช่องแม่น้องอนนท์เด้อป้าลุงเอ้ย
คือกาบไม่นี่มันมีคือกาบไม่นี่
เปิดคลิปเปิดภาพมามื้อนี้กับพอดีบ่แซนเพิ่นกำลังกลับมาแต่เซโปนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันขาด เนาะเป็นแค่
นี่มันจะบ่ได้มีลูกมันบ่
ลูบไปลูบมาไป สุดท้ายได้ก็ฮอดมือพ่อคือเก่า
ลูกมันคือนั่นเอง มันคือกาบไม้นี่มันมี
ฮอดมือพ่อคือเก่าสุดท้ายแล้วก็
เนาะมันบ่มีลูกมันเนาะ เก่งไปเลยน่ะ
นี่มันติดอยู่นะว่าแห้งนี่แห้งลงมานี่
แล้วกันบ่ได้กินซ้ำบัด
แห้งเอาผ้าแห้งลงมาแห้งตะหน้าแนวนะ เห็นบ่
ระวังอันซับมือตัวเองไงติมันต้องปอกกันนะกาบใหญ่พี่ก่อนบ่บ่
เนี่ย แห้งลงมานี่
กาบใหญ่ตัวนี้ได้ตัว
แห้งนี่แห้งตัวนี้
โปโปนะ
แห้งยาวลงมาพี่
ผ้าก็บ่เข้า
เอาไปเลย
ค่ะ
ท่านลูกสาวแห้งยาวลงมาเลยเลยนะ
บ่มีบ่ผ้าอยู่เฮือนเจ้าล่ะ
โอ้มัน
ขึ้นก่อน
นั่นแหละ
ระวังเอ้ยเนาะ
ข้าวคนเอง
ลำบากลำบนแท้รอบหน้าสิได้กินอยู่บ่
โอ้ยผ้าหมูงมเนาะ บอกวิธีให้ได้นี่นะให้มันแก้เป็นอยู่
เพื่อนเอากัน
แต่เราบรรดาจะแก้เป็นได้
<laughs> บอกก่อนดิ
ถ้ามีงอมมันขี่ลงมาด้วย
กำลังมาฮอดเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้เตาใหญ่มา บ่เคยกินจักเทื่อเคยเห็นแต่ น้ำซ่องอัน
งอมเขาแล้ว
ไง
เบาจันกับเบาเสียงเบาบุญสารวันพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาต้อนลูกต้อนเมียเพิ่น
ว่าเนี่ย
แต่ว่าแม่น้องนุ่นบ่ได้เคยกินจักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เซนบ่ค่อยได้ไปเซโปนเนาะ
ว่า
เตาใหญ่
ลูกตี
อ่ะ
ลูกสองคนกลุ่มกันนะว่าให้เขาบอก
ปาดลงมาพี่ปาดลงมาพี่
บ่ได้ก็แหก
พี่ปาดพี่ปาดพี่ปาด
แหกไว้คือตาวน้อยนะเนาะเอ้ย
ห้องไม้ห้องไม้
ห้องมันเนาะ
เพียงแต่ว่ามันต้องใช้อาวุธใหญ่
มันติดเด้
<laughs> เชิงเจ้าของใหญ่ ตาวน้อยเฮาเอามีดดีวะ
มันต้องติดหัวมันขึ้นมาพี่อีกเลยเอาผ้าเขาน่ะปาดเจ็ดเจ็ดเจ็ดไปด้วย
เออ ครั้งแรกต้องให้อันลูกผัวบอกก่อนพี่น้อง
มีแก้
บ่แม่นลูกผัวอย่างเดียวแล้วผัวก็บอกเป็นพอดี ถ้าปู่บอกต่อเนาะ
โอ้ยแกออก โอ้สิชอบมึงอยู่เอาไปได้ไม่ได้มันเว้น
บ่ได้เทื่อติ
ไปเบิ่งก่อน
อ๋อมันขาดได้นี่นะ
แล้วกันบ่ได้กินซ้ำบาด
มันขาดได้
จำสิกินปลูกอันจะกีอยากเกงออกจักรถจักมือ
มันบ่ขาดนะ
มื้อหนึงนะจึง
พันมันหอบ
ปอกมื้อหนึงนะมื้ออื่นจึงแกง
มันนี่ผ้าเขาเกี่ยวอะไร
แล้วว่ามาสิ
เอาแวะมาเนี่ย พันไม้แล้วนะมันขาดอ่ะ ไม่ใช่แหกนั้น ผ่าลูกท่านนั้นแหกเสี่ยวได้ผ่าพวกเขา น้องพุทธแท่งได้ผ่าพวกเขา เอามันน่ะมาดีเด้อ มาซ้อมกินนั่นหัวตา
โดย มาซ้อมกิน <laughs> มาแต่รู้ตน
มาซ้อมกินหัวตา
<laughs> มาซ้อมกิน <laughs> มาซ้อมกินหัวตาว่าซั่น
ซ้อมกินหัวตาแล้วเนาะ
มาเอาตาวสิดอกเนาะว่าอะไรก็ซ้อมกิน
นี่นะนี่น่าหนักแดงเด้อ
สบายดีเนาะ
อ๋อ น่าจะมืด
บอกเองเด้อ
บ่ซื้อมาดอกบัด
บ่ซื้อหรอกเอา ซื้อมาก็ให้หมู่ปอกได้นี่ตัวจะปอกเนาะ
เอาครั้งแรกเนาะ ครั้งที่สองก็สิง่ายกว่านี้ไปจัก
เออแล้วเราบอกครั้งแรก
จะรุ่นเอาเลื่อยพุ่นจักบ่
เพิ่น
เราเห็นตั้งอยู่แล้วของห้องคนเดียวต้องรุ่นแล้ว
มันจะบ่อยากให้หมู่ปอกเนาะตัวปอกเองก็ง่ายแน่เนาะ
เราเองก็บ่เคยนะอยากเฮียนแน่นะ
อยากให้จะเคยที่จะ
เออ
ผู้ประสบการณ์บ่
เด้น่ะคืออ่อนอยู่น่ะ
ผ้านะมันบ่เข้าจังว่าผ้าเข้ามันแบบนี้ได้ ตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งขึ้นผ้าลงก็ได้
ภาค หรือว่าเอามีดนำบ่เอามีดมาปาดจวดจวดไปเว้ย
ตั้งขึ้น ผ้านี่ลง
มีดปาดเข่าว่าผ้า
โอ้นี่
มันเป็นกาบมันอยู่จังว่าขึ้นมาไม่แล้ว เอาแห้งแล้ว
เออ
มันหักโอ้ยเนี่ยไม่
มันออกได้มันบ่แม่นว่ามันสีนั่นเนาะ
ต้องส่ง
ผ้าตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้พันตัวนี้สองลงพี่
ตัวใหญ่นี่บ่
ก้านมันก้านมันแล้วนี่นะผ้าลง
แล้วกัน คนบ่เคยกินพี่น้องเอ้ย
พันลงพันคือพันไม้นี่พันตุบๆๆลงไปก่อน
เนี่ย โอ้บ่ได้กินแล้ว
รุ่นพ่อมาบอกยังบ่ได้วะ ถ้าพ่อบอกยันทิ่มเลยนะแบบว่าบ่ได้กินเลยนะ
ไม่กินนี้
ตาก็พอดีทำกันกับเราหรือวะ
เออ
ไม่กินนี้
แล้วว่าให้ลูกเมียแกะเนาะโอ้ยย่านอยู่นี่แหล้วบ่ได้กินดอก
เบิ้ง เด็ดนะ
อ่ะบ่มุมมือพ่อคือกัน
มันเหนียวใช่ป่ะ
โอ้ใช้น้ำด้วย
เออเสร็จบาด ว่าบ่รอดลอกบัดนี้นะ เข้าบ่เข้าเราเฮ็ดคือเข้าผ้ากันน่ะ
มันบ่แม่นที่ต้มมันพันน่ะ
เออ เช็ด
มันแม่นมันกินไปนี่ได้ในมันคนกิน
เออ
ได้อยู่ไม่กินเลย
แบบชี่คืออยู่แบบนี้ช่องสิได้กินอยู่แบบนี้
หน้ามันจะได้เบิ่งอยู่หรอก
เออแบบมันว่าแทนมันว่าปอกที่นี่คือสิวัดมือนะเวลาเผื่อไว้ล่ะ
ง่ายแล้วนะ
เออ
แล้วตอนแรกไม่ได้กิน
ได้กินมาแล้วกูละ ตอนเช้าเลยคือสิว่าทัน
ไอ้สิบด้วย
นะ
สิบด้วย
สิ่งเขาออกแน่นอนมันทำได้หอบบ่
ตัวใหญ่ๆนะท่านได้ออกเนาะ
ทำได้หอบเลย
ได้ในหน้าเอ้ย
มันต้องได้พันตัวใหญ่ๆนะออกก่อน
เมื่อตัวนี้ มันไม่ช่วยเลย
เออตัว
เนาะ ผ่าลงรถมันเป็นเรื่องนั่นแม่มันกินได้พันรถ มันกินมันอยู่ในหมด โอ้ที่ให้เราเนี่ยมันหนาได้เราจ้ะ อะไรมามันหนาเฮโดดผ้าชั่วชั่วรถ
ต้องผ้าเข่าๆคนนี้เนาะ
ไอ้ผ้าเขา เฮ้
อันนี้คือว่าได้อยู่เฮือนบ่ค่อยได้ใส่ผ้าไม่ได้ใส่มีดพี่น้องเอ้ยส่วนหลายผ้าก็อยู่นำประตูพุ่นแหละ
เฮ้ยไป
อ๋อเตอออกกาบคักบักใหญ่หนึ่งบาทเอ้า
โอ้
พักยามันเนาะ
เอ้า
พักเรื่องมันสบาย
เออ
พักยามันหัวมันสบาย
ปุยเลยเนาะ
เอา
อันนี้ได้เฮากับปาดเอาอีกเนาะ
อ่อนอ่อนอ่อน
เอ้ยเขาเอาทหารตัวนี้น่ะ
เออ
เอาทหารมันเลย
แต่แล้ววันที่พ่อไปที่พ่อซื้อให้เลย
โอ้เวลานั่นเอาผ้ามาตัดนี่ออก
เผาพันได้บ่แซนเด้
นี่
ถึกแอวเราได้
ตัดนี่ก็
เอาตัวนี้เอาถือ
เอานี่ไม่ได้นี่นะมันง่ายๆนะมาเลย นะของเราที่มันคืออะไรนะ นี่กาบอยู่แถวนี่นะ ตา ได้เอาแล้ว
แล้วเราก็เหกออกติบ่ได้ก็ยากน้ำกาบสองกาบแรกกันเนาะเออเป็นแนวนี้บ่ซั่น
โอ้กินมันก็หวานนี่
เอ้ ย ซิมมึงให้ได้บัดนี้
นี่
เอามีดปาดเอาตัวนั้นบ่เลยเฮาจังเอามีดปาดเอา
ผ้าเนี่ยนี่ เห็นว่านี่มันก็ที่มันอ่อนมันก็สบายเลยเนี่ย ตามกาบมันเลยเห็นไหม
มามันดู
หัวนี่คนนี้เขาท่านเอาออกได้นี่มันหนัก นี่นะ
แล้วเฮาเอาตัวนั้นออกมันก็
กาบมันคุ้มตัวนี้
สิไล่อยู่เนาะหัวมันอยู่หั่นน่ะเนาะ
เอามันเขาพันมันเป็นพันสินมันได้แต่นี่ได้นี่นะ
เพิ่นเอาอยู่ตีนภูบ่เนาะ
ไอ้ตัวมันจะได้
มันเป็นมีภูอยู่บ่ว่าแซนไปทางพุ่นน่ะ
มันผู้ดีเทมันจะมีคือลงบ้านเฮามีกัน
อ๋อ
นี่นะลงมาเฮ็ดกันไปนี่
กกตาวเนาะ
พวกมันบางใจแบบพวกเผาเลยแล้ว
เอาใหญ่นะเนี่ย
เออ ตาวใหญ่เนาะ
ไม่ใช่ว่ามัน
สิได้กินบาดนี้แล้วพี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อ
ลูกมันน้อย
เคยกินแต่ตาวน้อยตาวอันโคกเฮาแล้วก็
นี่ก็เอิ้น ตาวใหญ่
หยังอันว่ายอดมะพร้าว มักตาลไปสิเนาะเคยกินอยู่
บอกเยอะบ้างตาถูกเรื่อง
อืม
มันสุดยอดเป็นหมาแล้วมันก็บ่มียอด
อันนี้ สิบ่คล้ายๆกันบ่กับยอดตาลน่ะปู่
กันนั่นแล้ว
คล้ายๆกันเนาะ
มันเป็นสาวเนาะ
อันนี้นะมันแค่
แต่มันเป็นสาวเนาะ
ตาวมันแค่ว่า
นี่แน่แต่บัวว่า
ตาวมัน
มันสิหวานกว่าติ
ต้นตาลก็อย่างนั้นบางว่าแก่มันจะขม
บัดกกตาลมันบัดชมเนาะ
มันจะขม
มันอยากออกเออ
อยากหาดิ
อยากฝาดอยากคม
มันจะขมได้เลย
ตัวนี้หวานๆกว่าบ่จักซาเฮากินตาวน้อยว่าตาวน้อยๆนะอันโคกหั่นนะช่วงสิมันก็แซ่บกว่ากันหั่นนะ สิคือกันบ่พี่น้องเอ้ยเนาะสิลองเบิ่ง
พันห่อไปเลยครับ
เอาตัวไม่มือเลย
โอ้
ผ้านะผ้านั้นบนได้บนเชื่อบอก
ผ้าบ่ได้สู่ใส่มันเด้เออ
เออผ้าที่เนาะ
หมดปีว่าบ่ได้ใส่ดาว
พอจะไปเอานั่นว่าเนี่ย
แต่เขาอันว่าแหงทางหยาบเกลือมันจะ
ไปเลย
พุ่นแล้วแต่ข้าวพุ่นแล้ว
แม่นแล้ว
ฟังเบิ่งดีๆเด้อแต่ข้าวในจังเหิงจังง่ายวะแต่ข้าว
ทางหยาบเกลือ
ตั้งแต่ข้าวเฮ็ดสวนนั่นมะเขือ
เนี่ยแต่ก้านเดียวนี่พอไหวเอาก่อก้านเดียวนี่ก็มันเลย
เออมันก็บดกันยอดมันได้ตัวน่ะมันก็มีกาบอีกต่างหากตัวยอดมันน่ะ มันมีกาบอีกกันโอบยอดมันน่ะเด้มันไม่เบ็ดไม่แล้ว เบ็ดกาบไม่แล้ว
ปอกเท้าพี่น้องเอ้ย จากงานเล็กเป็นงานใหญ่เลยปอกเท้ากะ <laughs> ตอนแรกนึกว่ามันสิง่าย
เรามึงรู้แต่มี
<laughs> เออมีผ้าดีก็บ่มาบอกกันน่ะเนี่ยโอ้ยเนาะมึงเนี่ย คือกว่าน่ะบ่แซน
มันงอมก็ได้เนาะ
เออตัวนี้คือกว่ากันอยู่
แต่ถึงเนาะ
คือขาวจั๊วะอยู่ตัวน่ะ
แต่ถึง แต่เจ้าของพวกออกเด้อ
ได้บ่ <laughs> ขาวอยู่บ่
ไม่แล้ว
เอาตัวนี้
อ้าวจ้ะรุ่นเมื่อยเลย
ไอ้น้ำโอ้
เอาตัวนี้มา
ไม่แกนเลย
เออตัวนี้ขาวกว่าอยู่ได้ฮะคือกว่าอยู่อ้ายมีของดีบ่ปากเนาะ น่ะ
มีของข่อยฉันได้
ไปหายืมอีกซ้ำติ <laughs>
ของไฟกันมาพันได้อยู่กินด้วยกันอยู่เนาะบอกว่าได้เจ้าก็ไม่ได้กินที่กันนั่นแหละ
เออ
จำมาก็ข่อยก็แต่แม่ยางไปทาปุ๊บก็ มันก็มีแต่ดงน้อยน้อย
ตัวนั่นก็อ่อนบ่พอ ตัวอันน่ะ
อ่อนท่านี่แล้ว
เออขากันน่ะเนาะ เออ
เดี๋ยวมันแก่กันเอ็นเขาก็หมอให้เนาะ
ถ้าเป็นคุณว่า
พากันกลุ่มตาวใหญ่
เตาได้
<laughs> บ่เคยปอกบ่เคยกินว่าตาวใหญ่ก็แล้ว
น่ะแซ่บได้
โอ้
เออ
เคยแล้วมันนี่
ก็ตัดที่นั่นอะไรก็ให้
กินแล้ว ถ้ามันมียอดอ่อนอยู่ไม่ก่อน
อ๋อยังอ่อนๆอยู่เนาะ
ไม่ขึ้นมาจังสอลงสีได้ก่อนได้
เออ หัวมัน
สอลงสีก่อน
ตัวท่าน
บริษัทมันอ่อนแน่
ว่า เขาตัดเอาก้อนที่แล้วตัดเอาก้อนที่นะ
เดี๋ยวให้มันยาวตัดเอาก่อนก็ได้เป็นยัง
เมื่อย
ถ้าบนอ่อนนะครับนี่
เนาะสิได้กินง่ายอยู่บ่อันนี้
แล้วเนี่ยมันยอมมันพอปอกไปจากนั้นเนาะจะปอกเอง
เออ
ปอกเองหักบ่ไล่นี่บ่ไล่นี่อยู่
เอาเราอยากปอกให้พ่อกินว่าครั้งแรกว่าเรากะ
แต่กูจักว่า
เออ
เบ็ดใดบรรดาที่พ่อบ่ได้กินง่ายเนาะ
บัดนี้พอเราได้ปอกออกมาบัดหน้าแล้วเอาให้เบิดเบิดยอดเลยบัดไปปอกเอง
กูจักว่ามันยากนี่สิ
เออจังว่ามันยากอะเด้ตะกี้เราว่ามันง่ายเดี๋ยวเราสิปอกให้เหรอเออ
ปอกเองปอกเองหรือที่เนาะ มันกินง่ายไหน
มาเดือนหน้าเดี๋ยวว่าเอาไปเบิดเลยล่ะ
ถ้าแม่นไป เอามันแห้งเต็ก มันตกเผาน่ะแห้งนั้นได้กินแล้ว
เออกกข้าวกกตาลเนาะ
เผาการน่ะเขาบอกให้ไปนั่นแล้ววานนี่ว่าจะไปปอกนั้นท่านตาลพ่อรถ
ยอดใหญ่เนาะ
บุกปอก
ถ้าไปเอาแล้วครับแต่
ยังไม่ไปเลย
เออมันคือแดงอย่างซี่เนาะ
แดงแล้ว
อากาศเนาะ
เราต้องได้เอาน้ำมาใส่บ่พอ น้ำแช่บ่
เออในตัวนั้น
อย่ามันได้เนาะ
บ่ได้แล้วบ่ได้บ่ได้นี่นะ
มันแดงๆพี่น้อง
บ่ได้เลย
มึงในรุ่นซองตีนยันเนาะ
โอ้ ยอมเลยบ่ ยอมเลยบ่
ยอมซะที่ให้พ่อบอกซะที่
เอ้า
กินได้อยู่ว่าไอ้ที่
อาจจะบ่ยอมกับพ่อซะ
เออ
ยังบ่ยอมเลยปอกรถเลยมันจะจัก เอาว่ายอมเลย
จะกินแซ่บวะเนาะ
มันยอมเลยพ่อสิป้า
เออ
มันยอมเลยพ่อสิปอก ยังนั่นอยู่ได้นี่นะยังแข็งได้นี่นะ
เออต้องอะไรปาดออกอีกเนาะ
อันนี้นะ มันยังเป็นเอ็นได้นี่นะ
มันยังแก่อยู่ได้ตัวนะจ๊ะ
เดี๋ยวอยู่
มันจะมีอย่างยังจะว่าเนาะ
แถวเทิงพี่คือสิกินบ่ได้เลยบ่เสร็จนี่เจ้าสิกินได้แต่แถวเหงามันหักซาเบิ่ง
เนาะ
เออ
นี่
พันโลดน่ะพันแห้งๆโลด
นี่
มันเป็นลำมันเลยนะ
เออมันกินบ่ได้มันกินอยู่แถวเหงา
เอายอดตัวนี้แล้วนี่กาบมันเนี่ยมันปลูกกันมาแต่หน่อย พาลงมาจะพูดพามาจะเทิงอยู่ก็ได้
เนี่ยลำตัวนี้มันนี่นะ
ตัดบัดนี้ ตัดรถมันยังอ่อนอยู่ทางในผมนะ
ตัดขาดครึ่งโลดเนาะ
เนี่ย
มันอ่อน
ลองตัดขาดครึ่งอยู่
ยอดมันอ่อนอยู่มาแบบมันคุกมันเขานี่แล้วข้าวคุกตาลนี่แล้ว
บ่เคยกินวะไผก็บ่เคยกินเลยบ่จัก
นี่เป็นลำมันนี่เนาะนะ
มารอบหน้าก็สิจักอยู่กว่านี้อยู่บาดนี่เนาะ
กาบมันนะ มันอ่อนอยู่ทางในพุ่นน่ะ
เออ จะซอยครับ
เอาแบบมันเผื่อมันเป็นยอดอ่อนๆทางในพุ่นเนาะแก้มันอ่อนน่ะ
นี่ตัวนี้จะได้กินอยู่นะ
ตัดครึ่งก็ได้นะตัดครึ่งแก้คนอ่านนะ
เออนี่เลย
ตัดครึ่งนะฮะ
เดี๋ยว
เออมันเป็นแบบกัน
เออ
นี่แหละ
พูดได้ป่ะ
ข้าวนี่แหละ มันเป็นกาบ
พูดแล้วบ่บาดนี้
เพราะ
มันอยู่ว่า
ตัวนี้อ่ะมันจะอ่อนนะตัวนี้
มันเป็นกาบมันชุดใดเนี่ยนะ
พูดแล้วบ่บาด
เนาะ
มันยังอ่อนอยู่จ้ะฮะ
เออ เออ
อ่อนอยู่จ้ะข้างในบ่ได้
โอ้ยมันอ่อนอยู่ดิ
เบิ้งปิ้งขึ้นมา
แดงแล้วนะ
นี่ยอดมันอยู่
นี่ดิ
ก้านมันได้ตัวนี้นะ
อยู่พี่จะว่ายังได้อยู่ยัก
บ่หมดเลย
บ่ได้บ่
ก้านมันน่ะ
เออเพิ่นได้แข่งกระดันเลยได้บ่น่ะ
ก้านมันเป็นอันมันได้ก้านมันน่ะ
เป็นก้านมันเลยเนาะ ปอกลงเลยบาด
ข้าวเนี่ย
เออนี่ดิ
เชาะตัวนี้ลง
เอามาเลย
เชาะนี่นะลง
อ๋อเดี๋ยว
มันยังมันอ่อนอยู่บ่ตัวนั้นน่ะ
โอ้ เอามันยังปอกได้เลยบ่เอามันปอกได้เลย
ตัวนั้นมันอ่อนอยู่ที่ย่ามันแตกว่ะ
เออ เออมันจะเตะเลย
ปาดเป็นงานใหญ่เด้อเพื่อสิได้กิน
มันปอกได้แบบนี้
ปอกเตาใหญ่บ่เคยปอกเทื่อ บอกเตาใหญ่ว่ะ เคยบอกอีกเทื่อ
ได้แล้ว
อ่อนอยู่บ่พ่อ
อ่อนแน่เนาะ
เอาน้ำมาใส่บ่อย่าว่ามันแดงเนาะ
ถ้าอันนั้นก่อนถ้าใส่พร้อมกันล่างพร้อมกันเนาะ
จังไดมันก็แรงเลยติ
มันก็แรงที่ไหน
อ๋อจ้ะ ใหญ่ดีรอเนาะจนซ้ำขาเนาะอันว่ากาบเกิบเพิ่นน่ะ
โอ้ บอกมาบักลายไว้ได้สักนี่เนาะ
เนี่ยกะมันแน่ใช่ไหม
บัดนี้ปอกยอดบ่บัด
ว่ามัน
พอเพิ่น
ฉีกลงโดดบ่ได้บ่พ่อ
พอเพิ่นทำขายนั่น
ขายแพงลงติ
50ใช่ป่ะอะไร
บ่อันตัวปอกแล้วนะเพิ่นขายแพงนะ <laughs> ตัวอันว่าตัวบ่ทันได้ปอกขายถูก
แนวแน่เนาะเขาบอกได้
ตัวปอกแล้วล่ะขายแพง
น้อยใหญ่ก็เขาเห็นอันนั้นมันเลยเด้
เออ
เขาเห็นนั่น ยอดมันแหน่นี่เขาท่านเห็นปอกมัน บ่ได้ลายอยู่แล้ว
รู้จักอยู่แล้วว่ามันได้ประมาณใดติ
โอ้จักเขาบอก เอามันลงทีนั้นก็ มันดีว่าเมียเรารู้ สามลำสามยอด บักเอาแก้ตั้งแต่9 โมงจนบ่ายโมง
อ่า แบบนี้บ่เนาะ
สรุปแล้วก็ได้
นั่นแล้วน้อยน้อยก็นั่นแล้ว
อ๋อ
จนเมื่อยเลย
บ่แพ้ความพยายามเนาะ
แก้อีกเลย
ฮักตะบือตะบือ
อ๋อนี่หั่นดิ
ฮะ
มันตัวนี้มันเป็นยอดมันเด้หั่นนี่หั่นนี่
นี่ยังไง
มันก็เป็นของไฟของมันอยู่ดอกมันน่ะแต่ว่าตัวนี้ได้มัน
ต้องเอามีดมาหั่นบ่ เออคักคืองามแท้
แซ่บ ตัวนั้นบ่ได้ดอกตัวนั้นก้านมันน่ะ
ขาวสวยอยู่บ่ะ
โอ้บ่ตัวนี้ได้น่ะ
บ่ได้ตัดนี่
ต้องตัดอยู่หั่นน่ะเนาะ
กินได้ยอดนึงกินได้บ่ได้กินได้
ได้แกง2-3 บาทดิ
นั่นแหละ
เออคักแล้วพี่น้องเอ้ยแน่ดิได้หลายเติบอยู่ดอกนั่นก็ยังอ่อนอยู่จักพออยู่น่ะ
อันนี้มันเบิดแล้วนี่น่ะ ได้อยู่ตัวนี้ตัวนี้มันเบิดแล้ว
ได้น้อยหนึงเนาะได้ขอหนึงเนาะ
ตัวนี้ขอมันก็น้อยเข้าน้อยเข้าที่แล้ว
เออ
มันคือ สุดยอดเนาะนั่นคือสุดยอดเนาะ
เอ้ามันยังอ่อนอยู่ได้พอเอ้ยนะมันต้องปอกก่อน นั่นน่ะ
บอกยังเอายังปอกนะ
หมดแล้วตัวนี้
อันนี้
ก้าน
ไล่ได้
ตัว
มันเด้
ตัวนี้น่ะ
นั้นเนาะอันนี้ตัวนี้อันนั้นนะเบิดแล้วเนาะก้านมัน
ก้านมันเด้เนี่ยก้านมันเด้
นี่
ซื่อๆยอดมันอยู่น้ำเต้าปูพี่
มันได้ มันจะออกชอนไปชอนกันมาเนาะ
นี่แหละ
เออเออ
ที่แล้วมันปุ่งขึ้นนี่มันก็ตัวนี้ก็เป็นยอดเป็นอันนี้คือกัน
เออยอดมันน่ะอยู่พี่เบิดป่ะนี่ว่าอะไรนะ
เมียนเด้อบัดนี้เด้อ เมียนเด้อ
โอ้โห คนใดพุ่นน่ะสะอยู่บัดนี้ใครก็ปอกเองอยู่หรอก
คัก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 บ่เนี่ยเนาะ
คักแล้วบัดนี้
แบบนี้เนาะ
แล้วตอนนั้นก็ยังได้อยู่บ่
ฮะ
ได้เบิดแล้ว
แล้วนอนบ่สิกินบ่
นั่น
ลองดู
โหยากแท้
อยากชาแท้ติ เป็นไหน เสียบอยู่บ่
เอาไปเอาน้ำใส่บัดนี้
มันบ่ได้ฝาดบ่ได้หยังบ่ว่าจัง
บ่ได้ผ่าเนาะ เอาน้ำใส่
มันบ่คือการตาลเนาะ
น้ำละ หาได้เม่นถึงยานี่เนาะ
โทษเดี๋ยวเนาะค่าแรงสูงอีหลี
แรงสู แรงสูได้นี่ เม่นทางยาว่ามันเกิดสิ้นแล้ว
สรุปแล้วยังบ่มุมมือเราอยู่คือเก่าติ
มุมแล้ว มันหมดแล้วเนาะ
ป้าพุ่นน่ะไล่สอบนึงพี่น้องเอ้ยขยะเพิ่นกัน
เอาใส่รถไป อยู่นอกผมเลย
ไปติ่มอยู่หิมป่าบ่ แม่นนั่นแหละ
เอาใส่รถออกไปคะแนนอย่าลืมเลยแหละเอาไปฮอดชิโน่กัน
แล้วฮุบแล้วก็ยังอยู่นี่คือเก่าเอาซะเมื่อวานนั่นนะ
ลืมเลยเนาะ มัน หมดแล้วแหละ
นอกไป
น่ะ
กินนอกไปกินไปเนาะ
เอาถิ่มอยู่หิมป่าได้ป่ะเซน
เอาไปฮอดมันนั่นหมู่เลยมันหมู่ที่กับถิ่นนั้นเนาะ
กองที่ห้าหิมป่าก็เพิ่นก็เผาแล้ว
มันเป็นแล้ว
ป้าไว้มันแห้งเผา
โอ้เอาไปแล้ว
เผาอยู่บ้านนี่
เอาไปแล้วนะ
เอาไปโลดแล้ว
เอาไปรถนั่นนะครับไปฮอดนอกเลยกันนู่นถิ่นลง
ขึ้นยากมองถิ่มอีกว่า
ยากชาจ้ะ
ขึ้นยากได้หรอฉันได้กินอยู่ว่าบัดนาดเลยเนาะ
ถ้ายากอะไรก็ขี่รถไปน้ำขี่รถไปน้ำไปฮอดบน
ปอกก็ยากว่าสิไปถิ่มก็ยากก็ยังยากอยู่ติบัดนายันบ่ได้กินอยู่ได้
เกิดมาส่งติ่งแน่แน่ มาส่งแน่เนาะไปถึงไปงาน
พอแล้วพอชำนาญแล้วเขาก็เอาคำพลอยมากวดเอา
เอาอันนี้ก่อน เบิดก่อน
คนละเอียดซ้ำพี่น้องตารางเตียงเราเหลื่อมมากบ่ เอามาเห็นไปสิแห่งแล้วแหละ
เอาค่อยมากวาด เอาค่อยมากวาดเอาให้มัน
แล้วจะเอาค่อยมากวาดเอาบัด
ไปสนุกไปเนี่ย
300 บาทเนี่ยนะ
ไปห้องนั่นกัน
มีแต่ว่าจะเอาเมื่อโลดพอยังอันหัวนี่ต้วนมาจังปอกหัวนี่
นะ
ต้นหัวนั่นจะเอาเมื่อโลดสิดอก
โอ้ยโปะได้ก็เอากันแล้วเนาะ
เอานี่เด้ปอกหัวนี่บ่อื่นก็ปอกกินหัวนี่
เอาให้กินเนื้อแล้วนี่กันก่อนแล้วกันกินนะ
ไปดินใช่ลูก
เนาะ
สบายดีป้าลุงแน่
สบายดี
เห็นนั่นเนาะเอาเงิน
โดยอ้าวสบายบายพ่อล่ำลาไปแล้วลากินของแม่เลยลากินของแม่เลยนี่ อย่าออกทางนะลูกเด้อ มื้อนี้ก็หยุดโรงเรียนอีกป้าลุงเอ้ยเนาะ หยุดกุดจีนชดเชยหยุด3 มื้อ มื้อนี้ก็อยู่ห้านคือเก่าเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ เปิดห้านคือเก่า ขายคือเก่าคู่มื้อ ขายคู่มื้อเนาะป้าลุงเอ้ยโดยเอา แม่น้องนนท์กับคลิปนี้ก็สิได้อำลาไปเด้อป้าลุงเอ้ยพบพ้อกันใหม่เนาะคลิปหน้า สบายดีป้าลุงเอ้ย